สวัสดีค่ะ ตอนนี้อ้ออยู่หน้าโชว์รูมนะคะ มาส่งมอบรถให้ลูกค้าค่ะ หลังจากทำพิธีแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาพูดคุยกับลูกค้านะคะ แล้วก็พามาชมรถที่ลูกค้ารับไปนะคะสำหรับคันนี้ค่ะเป็น X Series นะคะ สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาสีขาวมุกค่ะ นี่เลย ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันหล่อๆคันนี้นะคะ X Series ตัวยกสูง สี่ ประตูเกียร์ธรรมดาค่ะ นี่ล้อแม็กจะเป็นสีดำเงานะคะ ขอบ สิบแปด ค่ะ นี่เลย แล้วก็จะมีโลโก้ X Series อยู่ที่ด้านข้างนะคะ คันนี้แต่งหล่อนะคะ เสริมหล่อด้วยการใส่เบ้ามือจับโครเมียมนะคะ ก็จะเข้ากับตัวรถนะคะ นี่โทนสีดำ แล้วก็ตัดกับสีขาวนะคะ แล้วจะมี sport bar ค่ะ ด้านหลังนะคะ มี sport bar ติดตั้งให้จากโรงงานเลยนะคะ สติกเกอร์นะคะ หน้าหลังมีให้ครบเลย แล้วก็โลโก้ Isuzu สีแดงพร้อมกับ X Series นะคะ นี่ฝั่งด้านขวาของตัวรถ มาดูภายในนะคะ ตัวเบาะของ X Series ก็เป็นแบบพิเศษเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นโทนสีดำนะคะ แล้วก็ตัดกับตัวด้ายสีแดงนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ นี่พวงมาลัยก็เป็นสีดำตัดกับสีแดงนะคะ ตัวมาตรวัดก็มีโลโก้ตัว X นะคะ นี่มีโลโก้ตัว X นี่นะคะ อ่า แล้วก็จอนะคะจะเป็นจอ เจ็ด นิ้ว ตัวเบาะนะคะ เบาะหนังสีดำเดินตะเข็บด้ายสีแดง แล้วก็มีปักโลโก้ตัว X ที่พนักพิงศีรษะด้วย สวยงามมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ติดตั้งให้จากโรงงานนะคะ เดี๋ยวไปพูดคุยกับเจ้าของรถกันนะคะ คุณโยบุญวันนะคะ เชิญด้านหน้าเลยค่ะ อ่าพี่โยเชิญเลยค่ะ อันนี้ญาติๆนะคะ มารับรถด้วย อ่ะมาทักทายกันหน่อยค่ะพี่พี่โยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะว่าอีสานเนาะ
ครับผม
คนอีสานบ้านเฮา
ครับ
จ้าพี่โยคนจังหวัดไหน
อำนาจเจริญครับ
กลับกลับบ้านมื้ออื่นเนาะ
ครับ กลับอำนาจเจริญ
เดินทางมื้ออื่นเลยเนาะ
แม่นครับผม
จ้าขอสอบถามนิดนึง
ครับ
ทำไมถึงเลือกซื้ออีซูซุ
ก็ชอบมาโดนแล้วผม ตั้งแต่ไอ้ หลายปีผม น้องเขาก็เคยออกอีซูซุมาก่อนนำ ก็เลยว่า
จ้า
เออ เห็นแล้วมันใช้แล้วมันใช้งานดี ประหยัด
จ้าจ้าก็
ทนทานนะผมครับ
ก็มีคนในครอบครัวใส่รถอีซูซุแล้วเนาะ
ครับผม
จ้าก็เลยเลือกซื้อเป็นอีซูซุเป็นหยังคือมาเลือกซื้ออยู่นี่บัดนี้เป็นหยังคือมาซื้อกับเซลอ้อ
ครับ ก็อ๋อ ก็ติดตามในยูทูบผมเห็นแล้วก็แบบเออ
จ้า
บริการดีบริการดีมันก็เป็นกันเองนะผม
จ้า จ้าดีจริงบ่ดีคือเห็นบ่
ดีคือเห็นครับผม งามพร้อมสวยพร้อม <laughs>
<laughs> จ้า นั่นของแถมเพิ่มเลยบัดนี้แถมของแถมเพิ่มเลยเนาะบัดนี้เนาะจ้าบัดนี้ขอถามนิดนึงพี่โยนี่ดาวน์หลายปานใดคันนี้
ครับครับ ผมดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ สองแสนสามหมื่นสี่พัน
จ้า อ่าคันนี้ผ่อนจักปี
ผ่อนห้าปีครับผม
จ้าค่างวดเท่าไหร่
หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เก้าสิบเก้า นี่ประมาณนี้ครับ
จ้า แล้วอาชีพอะเฮ็ดอาชีพอิหยัง
ค้าขายครับผม
ค้าขายขายแบบใดอะอธิบายนิดนึงบ่มีสลิปเงินเดือนเนาะ
ขายแบบ ครับ ขายเป็นพวกผลไม้
อ่า
ผักผลไม้พุ่มพวงครับผม
จ้าพุ่มพวงเป็นมอไซค์เนาะ
แม่นครับผม
ก็ออกรถได้คือกันแม่นบ่จ้าบ่แม่นว่าบ่มีสลิปแล้วออกบ่ได้เนาะ
ครับ ครับ ครับ
ค้าขายรถพ่วงข้างนี่ก็ออกรถได้คือกัน
ครับ
เนาะจ้ะเนาะไฟแนนซ์ผ่านยากบ่
บ่ผมมื้อเดียว
บ่ยากเนาะ
มื้อเดียวเซ็นเรียบร้อยเลย
<laughs> เครดิตดีเครดิตดีมื้อเดียวรู้ผลเลยเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับครับ
จ้ามื้อนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วล่ะมารับรถเนาะ
ครับผม
อ่าก็ขออวยพรเนาะให้พี่โยเนาะเดินทางปลอดภัยเนาะพี่เนาะจะไปเที่ยวปีใหม่อยู่บ้านเนาะพี่เนาะ
ครับผมครับ ครับผม
อ่าขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยรวยดวงเฮงๆ
ครับผมครับผม ครับ
ขอให้กิจการค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะพี่เนาะ
ครับผม
ก็ขอให้เป็นรถขนเงินขนทอง
ครับผม
นะจ้าก็
ครับ
ขอขอบคุณที่ให้อ้อได้ดูแลเนาะพี่เนาะขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ ครับผมครับสวัสดีครับผมครับ